สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้จะเป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องของ disruption ของพระเจ้า disruption แปลว่าการเปลี่ยนพลิกฟื้นพลิกผันครับ การสะดุด พี่น้องครับในระหว่างยุคเงียบนั้นเราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงสื่อสารผ่านความเงียบและนี่คือการสื่อสารแบบหนึ่งของพระเจ้า แต่การสื่อสารแบบนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคำถาม ทำไมพระเจ้าเงียบ ทำไมพระเจ้าอยู่ที่ไหนเหรอ ทำไมพระเจ้าจึงไม่ยุติธรรมอย่างนี้ นั่นคือสิ่งที่เราได้พูดคุยกันมานานนับเดือนนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้าที่หนังสือ Disappointment with God นั้นค่อยๆตอบคำถาม ถ้าพี่น้องมีโอกาสนะครับหาซื้อหนังสืออ่านนะครับหรือพี่น้องอาจจะถอยกลับไปฟังและพี่น้องก็รวบรวมความเข้าใจสะสมเพื่อที่จะเกิด เป็นองค์ความรู้องค์ความเข้าใจ ทำให้เราจะเข้าใจพระเจ้าและรู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ในวันนี้ก็คือ disruption จากพระเจ้าที่จะตอบคำถามคาใจ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 9 เวลาที่พี่น้องฟังพระวจนะนะครับพี่น้องคงจะนึกว่าเป็นเทศกาลคริสตสมภพหรือคริสต์มาสนั่นเอง โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ อิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 2 ชนชาติที่ดำเนินในความมืด จะเห็นความสว่างยิ่งใหญ่ บรรดาคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราช แสงสว่างส่องมาบนเขาทั้งหลาย พระองค์ทรงทวีจำนวนคนในชาตินั้นขึ้น พระองค์ทรงเพิ่มพูนความชื่นบานของพวกเขา เขาทั้งหลายเปรมปรีเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ดังความชื่นบานในฤดูเก็บเกี่ยว ดังคนยินดีเมื่อเขาแบ่งของริบให้แก่กัน เพราะว่าแอกอันเป็นภาระหนักของเขาก็ดีไม้พลองที่ตีบ่าของเขาก็ดี ไม้ตะบองของผู้บีบบังคับเขาก็ดี พระองค์ทรงหักเสียเหมือนอย่างในวันของคนมีเดียน พระรองเท้าทหารทุกคู่ที่กระทืบจนสั่นสะเทือนและเสื้อคลุมทุกตัวที่เกลือกอยู่ในโลหิตจะถูกเผาเป็นเชื้อเพลิงใส่ไฟ ข้อที่ 6 ครับ ด้วยว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่านและเขาจะขนานนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช การเพิ่มพูนขึ้นของการปกครองและสันติภาพของท่านจะไม่มีที่สิ้นสุด บนพระที่นั่งของดาวิด และเหนือราชอาณาจักรของพระองค์เพื่อจะสถาปนาและเชิดชูมันไว้ด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาลความกระตือรือร้นของพระยาเวห์จอมทัพจะทำการนี้ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพี่น้องครับเป็นพระคัมภีร์ที่ติดหู และก็ท่องติดปากของชาวยิวผู้สัตย์ซื่อในช่วงเวลาแห่งยุคเงียบครับ ช่วงเวลาแห่งยุคเงียบตามที่เราทราบกันแล้วนะครับพระเจ้าใช้ความเงียบหายตัวไปครับ และสื่อสารผ่านความเงียบมีสาระบางสิ่งบางอย่างคือพระเจ้าได้ทอดทิ้งอิสราเอล แต่พระองค์ก็ยังทรงรักษาความ สัมพันธ์และพันธสัญญาของพระองค์อยู่เสมอ และการทอดทิ้งที่พระเจ้าทอดทิ้งอิสราเอล ในขณะที่พระองค์เงียบนั้นก็ดูเหมือนว่าพระองค์ทรงเงียบแต่พระองค์ก็ยังรักษาพันธสัญญาของพระองค์อยู่เสมอพระองค์ทรงสื่อสารผ่านความเงียบว่าเมื่อถึงเวลาแล้ว เมื่อครบกำหนดที่พระเจ้าได้ มีแผนการแล้วสิ่งต่างๆก็จะเกิดขึ้น พี่น้องครับ ความผิดหวังความสิ้นหวัง กัดกิน แผ่ขยายไปทั่วอิสราเอลประวัติศาสตร์ได้บันทึกความโหดร้ายทั้งหลายทั้งปวง ที่ทำลายความหวังจนหมดสิ้น ไม่ว่า กษัตริย์ของพวกกรีกไม่ว่า บรรดาชนชาติทั้งหลายที่เข้ามาปกครองปาเลสไตน์และอิสราเอล พี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือความหวังครับ คำมั่นสัญญาเรื่อง King of Kings นี่เอง กษัตริย์เหนือกษัตริย์จอมราชันที่เหล่าประกาศกผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้พยากรณ์ไว้ และเมื่อครบ400ปีแห่งความเงียบ เมื่อพระเมสสิยาเสด็จมา พระเมสสิยาคือพระเยซูคริสต์ พระองค์เสด็จมา ความยุติธรรมก็เริ่มหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำ สายธาร คนยิวนั้น ยึดพระสัญญานี้ไว้เท่าชีวิต เหมือนกับคนที่ตกน้ำครับ ตกน้ำก็ยึดแพกู้ชีวิตไว้แน่นและนี่คือ คนยิวครับที่กำลังรอคอยพระเมสสิยา400 ปีครับหลังจากผู้เผยพระวจนะคนสุดท้ายในพระคัมภีร์ ก็เริ่มได้ข่าวลือแปลกๆครับตั้งแต่มีผู้พยากรณ์มีผู้เผยพระวจนะมีประกาศกเกิดใหม่ชื่อว่ายอห์น และท่านใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดาร เรื่องราวก็ต่อมาด้วย คนที่มีชื่อว่าเยซู ซึ่งเป็นลูกของช่างไม้ เป็นชาวนาซาเรตเกิดที่เบธเลเฮม และข่าวเรื่องฤทธิ์อำนาจการอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงกระทำนั้นแพร่ขยายออกไปและรวมทั้งคำสั่งสอนเรื่องการกลับใจใหม่ซึ่งสอดคล้องกับประกาศกยอห์น ความหวัง เรื่องพระเมสสิยาเรื่องการช่วยกู้ก็ถูกจุดประกายขึ้นครับ และพระเยซูจะเป็นคนนั้นหรือเปล่า พระเยซูคือผู้เดียวคนนั้นใช่ไหมที่น่าจะหรืออาจจะเป็นจอมราชันได้เป็นพระเมสสิยาที่พวกเขารอคอยมาตั้งนาน บางคนก็ยืนยันว่าพระเมสสิยานั้นเสด็จมาแล้วจริงๆครับเรื่องนี้พบในพระกิตติคุณที่บันทึกไว้ พวกเขาเห็นพระเยซู ทรงรักษาคนตาบอด พระเยซูทรงรักษาคนง่อย พระเยซูทรงทำให้คนที่ตายแล้วเป็นขึ้นจากความตาย พวกเขาก็ป่าวประกาศต่อไปเป็นข่าวลือหนาหูเลยครับว่าพระเจ้าเสด็จมาช่วยประชากรของพระองค์แล้ว และพวกเขาป่าวประกาศตอนที่พระเยซูทรงทำให้ชายหนุ่มคนหนึ่งขึ้นมาเป็นขึ้นมาจากความตายพี่น้องจำได้นะครับ พวกเขาประกาศว่าพระเจ้าเสด็จมาช่วยประชากรของพระองค์แล้ว เวลาที่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นพี่น้องครับเราจะเห็นนะครับ ว่า เป็นจริงๆ แต่น่าเสียดายครับหลายคนก็ยังสงสัยอยู่ หลายคนก็ยังต่อต้าน หลายคนไม่เห็นด้วย หลายคนรู้สึกว่า พระเยซูหรือชายที่ชื่อว่าเยซูซึ่งเป็นลูกช่างไม้นั้น มาทำให้ผลประโยชน์ของตัวเองได้หดหายไป พี่น้องครับ เมื่อเรามาดูชีวิตของพระเยซู พี่น้องคิดว่าพระเจ้าตอบคำถาม3คำถามนี้หรือเปล่าครับว่าทำไมพระเจ้าเงียบ ทำไมพระเจ้าจึงดูเหมือนไม่ยุติธรรม พระเจ้ามีจริงหรือเปล่าถ้ามีจริงพระองค์อยู่ที่ไหน พี่น้องคิดว่าพระเยซูมาตอบคำถามนี้ไหมครับ คำตอบก็คือ ท่ามกลางความสงสัย พระเยซูทำให้พระสัญญาเรื่องพระเมสสิยาเป็นจริง ในตัวของพระองค์ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด พระองค์ไม่ได้มาในแบบที่ใครต่อใครคาดหวังหรือคาดคิดไว้ล่วงหน้าว่าพระเยซูหรือพระเมสสิยานั้นจำเป็นที่จะต้องขี่ม้าขาวมาช่วยกู้ ไม่มีใครคิดครับว่าพระเยซูจะมา ช่วยเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ เราหาร่องรอยความผิดหวังกับพระเจ้า แล้วเราหาสัญญาณว่าพระเจ้ากำลังสื่อสารอะไรกับเรา นี่คือ disruption ครับ disruption เมื่อพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ครับเป็นการพลิกผันพลิกฟื้น เป็นการทำให้หลายสิ่งหลายอย่างสะดุด เหมือนกับในช่วงนี้ครับที่โควิด -19 ก็ disrupt คริสตจักร disrupt ชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเราสะดุดทำให้หลายๆคนก็อาจจะต้องหันกลับมาพึ่งในพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งและนี่คือผลประโยชน์หรือประโยชน์ที่เกิดขึ้นจาก disruption ในครั้งนี้ ฉันใดฉันนั้นครับเมื่อพระเจ้าเงียบมา400ปี ในยุคเงียบ400ปีนั้น พระเจ้าพลิกฟื้นมนุษยชาติ พลิกฟื้นมวลมนุษย์ทุกคนเพราะพระองค์ได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกนี้ การเปลี่ยนแปลงนั้นมันเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ เวลาที่เราอ่านพระกิตติคุณ เราเห็นถึงพระเมสสิยาที่ทุกคนรอคอย พระเมสสิยาพระเยซูนี้ ขับไล่ความรู้สึกสิ้นหวังของชาวบ้านชาวเมืองให้หมดไปครับแต่สิ่งที่น่าสังเกตนะครับ ว่าความผิดหวังความสิ้นหวังนั้นมันไม่ได้หายสาบสูญไป ตอนที่พระเยซูอยู่ในโลกนี้ มันไม่ได้หายทันทีครับ แต่ disruption นี้ นำมาซึ่งการเริ่มต้นที่จะหาย การเริ่มต้นที่ชีวิตจะมีความหมายมากขึ้น การเริ่มต้นที่จะตอบคำถามว่าพระเจ้าไม่ได้เงียบแล้ว พระเจ้ายุติธรรม และพระเจ้าได้ปรากฏเป็นจริง ในตัวของพระเยซูแล้ว พี่น้องครับ ถ้าดูดีๆนะครับ พระเยซูทำให้พระประสงค์ ของพระเจ้าชัดเจนขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า เมื่อพระองค์เปิดตัวแบบที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ก็คือเห็นเป็นตัวเป็นตนจับต้องได้ได้ยินได้มองเห็นได้เหมือนอย่างที่พวกฟาริสีสะดูสีและคนที่สงสัยต้องการ พวกฟาริสีต้องการเห็นพระเยซูเห็นพระเมสสิยาด้วยตาของตัวเอง พวกซาดูสีก็เหมือนกันคนที่สงสัยในปัจจุบันนี้ เมื่อท่านกลับไปอ่านประวัติศาสตร์ที่บันทึกอยู่ในพระกิตติคุณทั้ง4เล่ม คนที่ขี้สงสัยทุกวันนี้ก็จะพบกับพระเยซูและได้ยินเสียงของพระองค์ได้เห็นภาพของพระองค์ในสมอง ทุกคน ต่อไปนี้สามารถเดินตรงรี่เข้าไปหาพระบุตรของพระเจ้าได้แล้วเข้าไปหาพระเจ้าได้แล้ว และถามคำถามหรือพูดคุยกับพระองค์ได้ตามสบาย เหมือนอย่างที่พระกิตติคุณบันทึกไว้นะครับพระเจ้าทลายหรือทำลายความเงียบลง แบบดังๆเลยครับก็คือส่งพระเยซูมาในโลกนี้และชัดเจนมากด้วยครับเมื่อพระเยซูลงมาเดินดิน ลงมาใช้ชีวิตแบบมนุษย์ พี่น้องครับ พระเจ้าซึ่งเป็นพระวาทานั้นกลายเป็นเลือดเป็นเนื้อ ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่1ข้อ14นะครับได้บันทึกว่าพระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง พี่น้องครับ พระเจ้าเสด็จมา เป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นเนื้อหนังครับ เป็นกายภาพที่เราสามารถเข้าหาพระเจ้าได้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เราสามารถที่จะเข้าหาพระเจ้าได้ เรารู้ครับว่าพระเจ้าไม่ได้เงียบเรารู้ครับว่าพระเจ้ายุติธรรมเรารู้ครับว่าพระเจ้ามีจริงแน่นอน พี่น้องเชื่ออย่างนั้นไหมครับ เมื่อ อ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ชีวิตของพระเยซูจะตอบคำถาม3คำถาม ซึ่งเป็นปัญหาคำถามคาใจได้หมด พี่น้องครับในวันพรุ่งนี้เราจะมาดูกันครับว่า สิ่งที่พระเจ้าตอบคำถาม3คำถามคือทำไมพระเจ้าเงียบ พระเจ้ายุติธรรมจริงหรือพระเจ้าอยู่ที่ไหน คำตอบอยู่ที่พระเยซูครับ ขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงสิ่งที่ ทำให้พวกข้าพงหลาย มีความหวังใจอีกครั้งหนึ่ง ที่พระองค์ทรงรักษาพันธสัญญาของพระองค์ตลอดกาล ขอบคุณพระเจ้า แม้ว่าพระเจ้าจะเงียบอยู่ในเวลานี้ แต่เมื่อถึงเวลา ของพระองค์เมื่อครบกำหนดของพระองค์แล้ว ข้าพงค์ทั้งหลายสามารถที่จะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ ได้รับคำตอบที่มาจากพระองค์ ได้รับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้การแสวงหาพระทัยของพระองค์แสวงหาพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนนั้น จะได้ประสบกับความสำเร็จผ่านทางหลักการในพระวจนะของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ในขณะที่พระองค์ทรงเงียบข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับบทเรียนและเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง และในขณะที่พระองค์ได้ทรงพลิกผัน disrupt ชีวิตของพวกข้าพระองค์หลายนั้น ข้าพระองค์หลายก็สังเกตได้และรับรู้ว่าพระองค์กำลังทำอะไร ขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญา ที่ เข้าใจพระทัยของพระองค์ประทานหูที่ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ ประทานตา ที่เห็นพระราชกิจยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ